ผมดรสราวุธอินทรพงศ์บันทึกเสียงในวันที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ซึ่ง นี่คือเทปบันทึกอัปเดตเหตุการณ์ที่หลังจากดาวอังคารเริ่มเข้าใกล้โลกขึ้นมากเรื่อยๆ แต่หลังจากนั้นเมื่อถึงปี เอ่อ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า มันก็ได้หยุดลง มันอยู่ห่างจากโลกค่อนข้างจะมาก แต่ว่าเราสามารถส่องเห็นมันได้ แต่ณตอนนี้เหมือนดาวอังคารเหมือนมันจะปล่อยบางอย่างออกมาซึ่ง ลักษณะมันคล้ายๆกับก้อนอุกกาบาตสีแดง เป็นหินสีแดงประมาณนั้น แล้วณตอนนี้หลังจากที่เรานั้นได้ยงเอ่อได้ส่งยานสำรวจไป เอ่อ ตอนนี้ยานสำรวจของเรานั้นถูกทำลายและถูกคลื่นสัญญาณบางอย่างจนไม่สามารถจับภาพได้ แต่จากการรายงานเราพบว่า เหมือนอุกกาบาตนั้นมันเริ่มจะเข้าใกล้โลกมากเรื่อยๆ และหลังจากเรานั้นได้ใช้อุปกรณ์บางอย่างเราจึงได้รู้ว่าภายในอุกกาบาตนั้นมีบางอย่างที่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ด้านใน ซึ่งเราไม่ทราบว่ามันจะเป็นภัยกับภัยคุกคามหรือเปล่า
เอาล่ะเอ่อคุณชื่อเจสันเมอร์ฟี่ใช่ไหมครับคุณพูดภาษาไทยได้หรือเปล่าครับ เอ่อได้อยู่ครับได้อยู่ครับ ผมพูดภาษาไทยได้อยู่ครับอ่า ยินดีที่รู้จักนะครับ อ๋องั้นเหรอครับ เดี๋ยวเราจะอยู่ในคนละสาขากันแต่ว่าเราได้รับภารกิจให้ไปในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีที่ตอนนี้ไอ้อุกกาบาตเวรนั่นมันกำลังชนอยู่อะ ตอนนี้มันตกลงมาแล้ว หน่วยงานบอกให้เรานั้นไปตรวจสอบพื้นที่บริเวณนั้นแล้วตอนนี้ เหตุการณ์นี้แม่งถูกปิดด้วยความลับความลับเว้ย เหมือนกับว่าบริษัทเราไม่อยากให้ คนแถวนี้มันรู้ว่าด้านในมันมีอะไร คนแถวนั้นอ่ะแม่งไปมุงดูกันใหญ่เลย เราต้องให้ทหารหน่วยงานเราเนี่ยไปไล่พวกชาวบ้านพวกนั้น กว่าจะออกไปอ่ะ พื้นที่บริเวณนี้เขาบอกว่ามันอันตรายมากนะเจสัน เมอร์ฟี่ เอ่อไม่ต้องเรียกชื่อผม เต็มๆก็ได้เรียกผมว่าเจหรือซันก็ได้ครับ อ๋อไม่หรอกครับ โอเค ไปไป โอเค เดินเลย เอาล่ะตอนนี้เราเดินน่าจะ ไกลถึงมันแล้วล่ะหลังจากที่มันตกมา ระวังตัวด้วยนะ เขาบอกว่าไอ้วัตถุนี่นะ มันมีสิ่งมีชีวิตอยู่ด้านใน ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันตกออกมาแล้วมันถึงไม่ถูกไหม้ล่ะ ไอ้เจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนี้มันน่าจะถึกทนแน่นอนเลยนะ ไม่คงอย่างนั้นหรอกมั้ง นี่เก็บตัวอย่างเรียบให้เรียบร้อยเว้ย โอเค เก็บตัวอย่างอัลฟาเรียบร้อยแล้ว เราจะเอาไงต่อวะ ตอนนี้ฉันยังไม่รู้เลยล่ะ รีบทำงานเสร็จดีกว่าฉันรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังเก็บอยู่เนี่ยมันดูอันตรายเกินไปนะเว้ย
ว้าว มันกำลังจะว้าวว้าวมันเจาะเข้าไปที่แขนฉันแล้วตายสิว่าตอนนี้เรากำลังเสียท่ามัน ไปก็ได้ช่วยด้วยช่วยด้วยเราเสียท่ากันมา